สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามา ทำการโมนะครับ เกี่ยวกับสปริงของ scheppach scheppach เนี่ยสปริงมันจะแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่กดไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเมื่อยมือนะครับต้องใช้แรงกดเยอะ เราจะต้องทำการตัดสปริงออกไปสามข้ออันนี้ตัดออกไปแล้วครับตอนนี้สบายเลย นะครับ ก็คือว่าเวลาระยะกดไปเนี่ยก็คือนิ่มขึ้นนะครับ แล้วถ้าเป็นตอนแรกๆนี่จะแข็งมากเราต้องใช้แรงกดมากวิธีก็คืออ่าเดี๋ยวทำให้ดูย้อนหลังก็คือ ปรับตัวที่ปรับเป็นสี่ห้าองศานะครับ อ่าผลักออกไปให้เอียงก่อน แล้วงัดงัดสปริงนะครับอ่าถ่ายนะ อ่าเรางัดสปริงตรงนี้ขึ้นมา ครับ คืองัดให้ตัวอ่าตัวยางสีดำเนี่ยหลุดออกมานะครับ ตอนแรกตอนแรกเนี่ยมันจะงัดค่อนข้างยากหน่อยแข็งหน่อยนะครับเพราะสปริงมันจะแข็ง อ่าก็คือเราเรางัดไปที่ตัวสปริงแล้วก็ดันลูกยางตัวนี้นะครับให้ให้พ้นตัวล็อกออกมานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่านี่ก็ดึงมาแล้วเราก็มาทำการตัดนี่ผมตัดออกมาละตอนแรกยาวเท่านี้ครับตัดออกไปสามข้อครับกำลังเหมาะเลย ครับถ้าตัดเยอะต้องระวังนะครับถ้าตัดเยอะไปเนี่ยมันอ่อนเกินมันจะไม่ดีดตัวกลับพอเวลาเรากดลงไปเนี่ยมันจะไปค้างอยู่มันไม่เด้งกลับนะครับเพราะว่านั่นเป็นที่สปริงเพราะเมื่อกี้ลองใช้กับสปริงตัวที่อ่อนแล้วเนี่ยไม่สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่าพอกดลงไปมันก็ค้างเลย อ่าเวลาใส่นะครับเราก็ใส่ไปที่ลูกยางตรงนี้ก่อนนะครับ เห็นรูตรงนี้นะครับเราก็สอดไปที่รูเดิมนะครับ แล้วก็ดันดันไปให้เข้าล็อกนะครับ อ่าตรงนี้เขาจะมีล็อกอยู่ ลักษณะนี้นะครับ นี่จะเข้าล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ปรับ ตั้งตรงเก้าสิบองศา ในการทำงาน เวลา เวลาที่เรากดลงไปเนี่ย จะมีความนิ่มขึ้นนะครับคือเราไม่ต้องใช้แรงกดมากเหมือนตอนแรก ครับถ้าเป็นสปริงที่ที่ไม่อ่อนเกินที่กำลังดีเนี่ยมันจะเด้งกลับแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเราตัดเยอะเกินเนี่ยมันจะไปค้างอยู่งี้ครับพอเราเราปลดแล้วมันก็ไม่เด้งกลับ อ่าอันนี้ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ใช้ นะครับ scheppach นะครับเกี่ยวกับว่าการโมสปริงนะครับ โอเคครับ